สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 นี้ครับสำหรับในวันนี้นั้นก็จะมาทำการอัปเดตนะครับในส่วนของราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วพวกเราจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องที่2ครับตอนนี้นะครับเรายังรับสมัครพนักงานนะครับในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นในอัตราพนักงานช่างกับพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัตินะครับเป็นเพศชายนะครับอายุตั้งแต่ 18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีครับแล้วก็ต้องมีใบขับขี่รถยนต์นะครับถ้ามีใบขับขี่รถยนต์สามารถขับรถยนต์ได้นะครับก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับสำหรับในอัตราดังกล่าวนะครับนอกจากนี้แล้วเรายังรับสมัครนะครับในส่วนของอัตราพนักงานยกของทั่วไปครับคุณสมบัติครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่ 18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับและอีกอัตราที่รับครับก็จะเป็นอัตราแม่บ้านครับตอนนี้นะครับรับแม่บ้านนะครับคุณสมบัติเป็นเพศหญิงนะครับอายุนะครับตั้งแต่ 30 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีถ้ามีประสบการณ์เคยผ่านงานพนักงานแม่บ้านมาก่อนจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับและสำหรับในเรื่องของอัตราจ้างงานต่างๆนะครับก็จะเป็นไปดังหน้าจอนะครับที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับร้านเราจะมีวันหยุดพิเศษในช่วงปีใหม่นะครับเราจะหยุดในวันที่ 31 ธันวาคมและจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 3 มกราคมนะครับหยุด 31 ถึง 2 มกราคมและจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 3 นะครับเผื่อว่าท่านใดนะครับในช่วงเทศกาลเนาะผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นอัปเดตกันในส่วนของตัวเหล็กบางก่อนครับ วันนี้นะครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นพวกเคสคอมพิวเตอร์เปล่าๆหรือจะเป็นพวกตระกูลตะแกรงพัดลมตะกร้าต่างๆราวตากผ้าที่เป็นเหล็กวันนี้เหล็กบางหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทครับต่อมาครับจะเป็นตระกูลเหล็กหนาครับเหล็กหนาไม่ว่าจะเป็นเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ9 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ11 บาทนะครับแล้วก็มีสินค้าตัวต่อมาที่อยากจะพาทุกท่านมาดูก็คือจะเป็นในส่วนของไส้แอร์ทองแดงครับตอนนี้นะครับทางช่างของผมนะครับเขากำลังทำการแกะนะครับในส่วนของไส้แอร์ทองแดงนะครับวันนี้นะครับไส้แอร์ทองแดงถ้ามาแบบไม่ได้แกะทองแดงนะครับมาแบบแผงแบบนั้นเลยนะวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ95 บาทครับต่อมาถ้าเกิดแกะทองแดงออกมาแล้ววันนี้ทองแดงนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ230 บาทครับ ตัวต่อมาจะเป็นตระกูลพวกเคสคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับผมกับพวกเหล็กบัลลาดต่างๆนะครับพวกนี้ผมแนะนำเลยนะให้ทำการแกะแยกชิ้นส่วนมานะครับเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยควรจะแกะแยกพวกฮาร์ดดิสก์ supply ต่างๆเนี่ยแกะแยกออกมาเลยแกะพวกแผงบอร์ดต่างๆแกะออกมานะครับมันจะทำให้คุณขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับต่อมาถ้าเกิดว่าเป็นพวกบัลลาดแบบนี้วันนี้นะครับบัลลาดแบบนี้นะครับถ้าเกิดเอามาขายแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทถึง8บาทนะครับแต่ถ้าแกะมาแน่นอนว่าทองแดงนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ245บาทนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยทำการแกะออกมานะครับจะทำให้คุณนะครับได้ราคาที่มันคุ้มค่ามากกว่านะฮะ แล้วก็ตัวต่อมาที่อยากพามาดูนะครับผมจะเป็นในส่วนของตระกูลสายไฟต่างๆนะครับผมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปนะว่าสายไฟเนี่ยถ้าไม่ได้ปอกมานะเช่นสายไฟมาเป็นสายแบบนี้เลยนะฮะ มาเป็นสายแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ10บาทจนถึง20บาทเนาะแต่ถ้าเกิดปอกมาแน่นอนคุ้มกว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นตระกูลเส้นปอกนะครับวันนี้ทองแดงปอกนะครับจะเริ่มต้นที่245บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ255บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทองแดงเนี่ยแนะนำนะให้แกะมาดีกว่านะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกกรอบต่างๆเนาะพลาสติกกรอบก็คือพวกชิ้นงานแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นเด็กนะครับเป็นพวกคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ต่างๆนะครับพวกนี้นะ ขายได้หมดเลยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะแต่ถ้าอยากขายให้มันได้แพงขึ้นนะแนะนำนะให้ทำการนะครับผมแกะแยกชิ้นส่วนเพราะการแกะแยกชิ้นส่วนจะทำให้คุณนะได้ในส่วนของทองแดงด้วยได้ในส่วนของสายไฟด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกในชีวิตประจำวันครับวันนี้นะครับพลาสติกในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมพวกภาชนะใส่อาหารต่างๆนะครับพลาสติกไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์2ที่เป็น HDPE เบอร์4 LDPE หรือเบอร์5 PP นะครับวันนี้พลาสติกหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทนะครับสำหรับพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำนะถ้าเกิดตัวไหนไม่มั่นใจเนี่ยสามารถที่จะลองโทรเข้ามาสอบถามหรือจะส่งรูปส่งไลน์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วเราก็จะทำการแจ้งราคาอัปเดตให้นะตัวต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของพวกกระดาษลังน้ำตาลนะครับ วันนี้นะครับกระดาษลังน้ำตาลหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทนะแล้วต้องบอกให้ฟังนิดนึงนะครับผมว่าพวกกระดาษลังตอนนี้ราคาเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะฝากติดตามราคาใกล้ชิดนิดนึงนะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับเนื่องจากช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายสถานการณ์นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของกระดาษรวมสีครับกระดาษรวมสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกระดาษสีๆต่างๆกระดาษกล่องขนมกระดาษกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เป็นสีแบบนี้นะวันนี้หน้าร้านนะครับผมกระดาษย่อยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาท30นะครับผมกระดาษย้ำอีกทีนะฝากระวังด้วยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของขวดเพชรใสต่างๆนะครับวันนี้นะฮะเป็นตระกูลเพชรใสแบบนี้ ไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับสามารถใส่มาขายได้เลยเนาะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม11 บาทสำหรับเพชรใสนะเพชรใสบอกก่อนนะราคานี้อาจจะอยู่ไม่นานเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นออเดอร์พิเศษนะครับผมจากเมืองจีนมาเนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้แค่ล็อตหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของน้ำมันพืชเนาะที่เขากำลังทำการตรวจกันอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้ารายใหญ่เอามาขายนะครับน้ำมันพืชอย่างที่ผมพูดไปเนาะหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องเททิ้งนะครับให้ทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมแล้วก็อย่าให้มีไขนะครับผมอย่าให้มีเศษอาหารเนาะแล้วก็ทำการกรอกใส่ปี๊บใส่ขวดมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมถ้าเป็นพวกน้ำมันพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมาจากการละลายเนยต่างๆขายได้ ทั้งหมดเลยนะครับถ้าใส่กิโลมาขายอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่พี่เอามาเนาะเพราะว่าอันนี้เขาใส่เป็นปี๊บที่มันไม่มีปากมาเนาะมันก็จะชั่งเป็นกิโลเนาะก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่ปี๊บใส่แล้วมาเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ปี๊บละ350 บาทสำหรับปี๊บน้ำมันผมย้ำเหมือนเดิมว่าขอเป็นปี๊บที่ไม่เอามีดนะครับฟันบริเวณปากปี๊บมาเนาะเพราะถ้าเกิดฟันปากปี๊บมาปุ๊บปี๊บเสียเลยนะฮะแนะนำนะครับผมว่าให้ทำการใส่ปี๊บน้ำมันพืชมาจะดีกว่าเนาะแล้วก็เป็นปี๊บที่ไม่มีการเจาะปากไม่ผุนะครับไม่เป็นสนิมเนาะแต่ถ้าเกิดเอาใส่พวกปี๊บทินเนอร์มาอะไรเงี้ยคือจะค่อนข้างเสียราคานะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยขอเป็นปี๊บน้ำมันพืชเท่านั้นนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนี้นะผมขอฝากนิดนึงนะครับว่าในช่วงปีใหม่นะย้ำอีกทีนะเราจะมีวันหยุดในวันที่ 31 มกราคมถึงวันที่2นะครับและจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 3 มกราคมนะครับส่วนในเรื่องของคิวจัดเก็บนะครับตอนนี้นะครับผมเรานะครับคิวที่เริ่มจองวันนี้นะเราจะจัดเก็บอีกทีนะครับหลังวันที่ 7 มกราคมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมเนี่ยขออนุญาตเคลียร์คิวที่ตกค้างอยู่สิ้นปีก่อนนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่เรากำลังไม่อยากให้คิวมันตกค้างในช่วงปีใหม่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะจองคิวเข้ามาได้ก่อนเนาะเพราะจะจัดเก็บอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ 7 มกราคมนะฮะ แล้วก็ฝากในทุกกลุ่มธุรกิจของบริษัท CW ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรีไซเคิลนะครับก็ฝากด้วยเนาะเข้าไปติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับย้ำอีกทีนะร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับแล้วก็เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับในส่วนของธุรกิจสุขภาพด้วยบริษัทเราจะมีธุรกิจนะครับ CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลาอยู่ตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการอุดหนุนกันได้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองนะฮะอยู่ข้างๆกับโกดังเราเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้เช่นกันนะครับแล้วก็เรามีในส่วนของธุรกิจ media ด้วยนะครับ CW Media นะครับเรารับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับแล้วก็เรานะครับถนัดมากๆนะเกี่ยวกับงานนะครับที่เป็นการเล่าเรื่อง Storytelling หรือเป็นงานสัมภาษณ์นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะครับล่าสุดเดือนมกราคมนะครับตอนนี้นะครับออเดอร์งานของเรามีเนาะที่จะต้องเข้าไปถ่ายทำกันที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เดี๋ยวสามารถติดตามผลงานกันได้นะครับแล้วก็สามารถใช้บริการกันได้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ